ถ้าคุณไม่ปฏิบัติวินัยแล้วไม่มีโอกาสที่จะพอใจตัวเองอยากทำอะไรทำอยากพูดอะไรพูด มีลักษณะ เป็นนักเลงโตเป็นอันธพาลไปเลย และจะไม่มีส่วนไหนที่จะพอใจตัวเองหรือจะยกมือไหว้ตัวเองได้จะไม่มี การที่ ไม่สำรวมในวินัยเนี่ยจะ ไม่มีส่วนที่จะรับความสุขทางจิตใจความผาสุกทางจิตใจ คือไม่เกิดความพอใจแก่ตัวเองและไม่เคารพนับถือตัวเอง มันก็เป็นอันธพาลคือทำอะไรตามชอบใจตามอยากที่จะทำอยากจะพูด คุยขโมงโจงเฉงกิริยาท่าทางเป็นอันธพาลไปเลยนี่ มันจึงไม่เคยพบกับความพอใจตัวเองหรือยกมือไหว้ตัวเองได้มันก็ไม่เป็นพระเท่านั้นนะ มันก็ไม่มีชีวิตจิตใจวิญญาณอะไรที่เป็นพระนะ ในที่สุดมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็จะมีความน้อมเอียงไปทางอยู่ไม่ได้ จะต้องทำจนมีความพอใจตัวเองนับถือตัวเอง ไม่มีวิปฏิสารความเดือดร้อนใจเพราะว่าได้ประพฤติผิด เมื่อได้ประพฤติผิดวินัย ก็จะต้องมีแต่ความเดือดร้อน ที่เรียกว่าวิปฏิสาร คือวิตกกังวล แต่เรื่องความเสื่อมเสียตัวเอง มันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าประพฤติวินัยมันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่พอใจ เลื่อมใสในตัวเองก็มีความผาสุกทางจิตใจ เพราะการประพฤติวินัยนั้น ที่ข้อถัดไปข้อที่สามก็อยากจะพูดว่า เมื่อปฏิบัติวินัยแล้วตัวเองก็จะได้ ชื่อว่า ปฏิบัติสิ่ง ที่เป็นบาทฐานของการบรรลุธรรม ถ้าเราปฏิบัติตามวินัยให้ครบถ้วนให้ถูกต้องและให้ครบถ้วนนะ ไอ้ ตัวนั่นน่ะกายวาจาใจนั่นน่ะ มันก็จะพร้อมที่จะบรรลุธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานนะ ถ้าไม่ประพฤติวินัยมันก็มีแต่ความไม่ เกเรเกกมะเรก โกลาหลวุ่นวายกระสับกระส่ายระส่ำระสายทั้งกายทั้งจิต มันก็ไม่พร้อมที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ถ้ามันพร้อมที่บรรลุธรรมะ สูงขึ้นไปเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นบาทฐานเป็นรากฐานเป็นบาทฐานของการบรรลุธรรม เราจะต้องประพฤติวินัยเพื่อประโยชน์แก่การ เป็นบาทฐานของการบรรลุธรรม ก้าวหน้าในทางธรรมที่สูงขึ้นไป เพราะว่าพรหมจรรย์นี้มีทั้งธรรมะและวินัย ที่ถ้าประพฤติวินัย บริบูรณ์ดี มันก็เตรียม กายและใจนี้เพื่อการบรรลุ คุณธรรมที่สูงขึ้นไปในทางฝ่าย ธรรม นั้นเรา จะต้อง มองดูให้ดีๆ ถ้าไม่มีวินัยมันเป็นคนหยาบคาย ทั้งทางกายทั้งทางจิต มันอาจจะเลวเลยไปจนไม่มีอะไรดีเลยก็ได้ที่ว่าไม่ถึงกับขนาดเลวมากอย่างนั้น มันก็มีกายกับจิตที่ไม่เหมาะที่จะเป็นสมาธิ คือทำสมาธิไม่ได้ มันมีร่างกายเลวเกินไปมีจิตใจเลวเกินไปไม่พร้อมไม่เหมาะที่จะทำให้เกิดสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่ามันมีแต่ความเกลียดชังตัวเอง ไอ้คนที่ไม่ประพฤติวินัยนั้นจะมีความเกลียดชังตัวเอง นึกแล้วอิจฉาระอาใจแก่ตัวเอง นึกแล้วรังเกียจตัวเอง มันก็รบ สู้กันกับตัวเอง อย่างไม่มีความผาสุก แล้วจิตจะเป็นสมาธิได้อย่างไร มันต้องการในใจคอที่ปกติ หรืออย่างน้อยก็มีปีติปราโมทย์ต่อตัวเองต่อการมีชีวิตอยู่ ว่าอะไรเป็นผู้ได้ดี ได้เกิดมาดีได้การกระทำที่ดี และไม่มีส่วนเสียทางไหนเลย นี่คือทางวินัยเนี่ย ที่จิตมันก็เป็นสมาธิง่าย เพราะว่าปีตินั่นมันก็เป็นสมาธิเป็นองค์ประกอบของสมาธิอยู่แล้ว ถ้าใครพอใจในตัวเองนับถือตัวเองได้ปีติอันนั้นก็เป็นองค์ของสมาธิคือเป็นสมาธิอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว เพราะมันก็ง่ายที่จะเป็นสมาธิให้สมบูรณ์ เนี่ยถ้าไม่มีวินัยมันก็ไม่มีทางที่จะทำให้เกิดสมาธิ เมื่อไม่มีสมาธิ มันก็ไม่มีปัญญา มันมีแต่จิตที่หม่นหมองมืดมัวเร่าร้อนฟุ้งซ่าน มันไม่มีปัญญาอย่างที่พระพุทธเจ้าต้องการ มีปัญญาแต่อย่างชนิดเฉโกปัญญาฉลาดที่จะทำชั่วทำผิด ความฉลาดในการที่จะตามใจกิเลสนั้น มีแต่ความฉลาดอย่างนั้น ไม่มีความรู้ที่ถูกต้อง ที่จะไปรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้น นี่เรียกว่าเมื่อไม่มีศีลก็ไม่มีสมาธิเมื่อไม่มีสมาธิก็ไม่มีปัญญา ที่มีอยู่ก็คือความระส่ำระสายทางกายและทางจิต นั่นเราจะต้อง เห็นความสำคัญของวินัยปฏิบัติเพื่อให้เป็นบาทฐานของการบรรลุธรรม ที่อานิสงส์ประการที่สี่ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสมาก คือว่าจะเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสของมหาชน คำนี้ฟังไม่ดีคล้ายๆกับว่าจะทำนาบนหลังมหาชน ทำให้เขาเลื่อมใสแล้วเอาอะไรมาพนอพนอ ถ้าคิดไปอย่างนั้นมันก็ผิด นอกลู่นอกทางไปอีกแล้ว คือนอกลู่นอกทางของวินัย ที่ว่าเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสของมหาชน คือว่าจะเป็นเครื่องช่วยให้มหาชนเข้ามาเลื่อมใสในพุทธศาสนา เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสที่หมายความว่า เมื่อเขาไม่เคยเมื่อเขา ไม่ได้เห็นพระที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่เขาไม่สนใจพุทธศาสนา เมื่อเขาเห็นพระประพฤติดีมีวินัยปฏิบัติเรียบร้อยดี ก็เลยเกิดสนใจในพุทธศาสนาหรือในธรรมะนี้ขึ้นมา นี่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาความเลื่อมใสในความเชื่อความเลื่อมใสของมหาชน แล้วข้อนี้มันขยายออกไปถึงเป็นโชคดีของมหาชน ที่จะได้ผลได้กำไร เกิดมาจากการ ถวายจตุปัจจัยแก่ ภิกษุสงฆ์นั้นๆ บท ที่สำหรับสวดตอนท้ายปาฏิโมกข์ก็มีอยู่แล้วข้อนี้ เราบริโภคจตุปัจจัยของทายกเหล่าใด จะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีกำไรนั่นนะแก่ ทายกเหล่านั้น มันเนื่องกันไป ว่า ให้เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสของมหาชนเป็นโชคดีแก่มหาชน เป็นกำไรคือเป็นเนื้อนาบุญ แก่มหาชน เพราะมหาชนนี่ไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนนอกจากจะทำบุญ กับผู้ที่ประพฤติดี มีวินัย ถูกต้อง ตามหลัก ของวินัย ถ้าเขาจะไปทำบุญในนาบุญอย่างอื่น ก็ได้เหมือนกัน แต่ถือว่าไม่มีกำไรมาก เหมือนกับนาบุญคือผู้ที่ ปฏิบัติถูกต้อง และสมบูรณ์ในเรื่องของวินัย เนี่ยโดยหัวข้อมันมีอยู่ เป็น สี่หัวข้อใหญ่ๆอย่างนี้ถ้าจะซอยให้ละเอียดก็มีมากมันก็เฝือ ผมจึงเอาแต่เพียงสี่ข้อมาพูดให้ฟัง ซึ่งมันกินความข้ออื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดด้วย เพราะเราจะมีความผาสุกทางกายเราจะมีความผาสุกทางจิต แล้วก็จะเป็นบาทฐานของการบรรลุธรรมอันสูงขึ้นไป แล้วก็จะเป็นโชคดีของมหาชน เขาจะได้เลื่อมใสเขาจะได้สนใจเขาจะได้ กำไรในการ บำเพ็ญบุญในการ ปฏิบัติ ธรรมในพระพุทธศาสนาต่อไปอีก นั่นเพียงสี่ข้อเท่านี้มันก็พอแล้วที่จะชอบวินัยหรือว่าจะสนใจ ในการที่จะปฏิบัติวินัย เพราะที่เห็นอยู่ดูมันยังไม่มีความผาสุกทางกายทางใจ หรือยังไม่เป็นบาทฐานที่จะบรรลุธรรมอันสูงขึ้นไป ทายกทายิกายังขาดทุนอยู่นี่ พระยังชอบเปิดวิทยุเพลงฟังอยู่อย่างนี้ แล้วชาวบ้านใส่บาตรให้ฉันจะมีกำไรที่ตรงไหน บางทีก็ยังเล่นหัวกันอยู่เหมือนกับเด็กๆคุยขโมงโจงเจ๋งเป็นนักเลงโตอย่างเหมือนกับเมื่อยังไม่ได้บวชนะ นี่มันก็ไม่มีโชคดีหรือกำไรอะไรแก่มหาชน ผู้ถวายจตุปัจจัย มันจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป